ก็กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ผมแม้วนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวห้องผมกันนะครับห้องนอนผมมีอะไรบ้างนะฮะ ว่าชีวิตผมทำอะไรบ้างในห้องนอนแล้วนะ ก็คือเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไป let's go นี่ครับพอเดินมาผมก็จะเขียนว่า สู้ต่อไปอย่าเพิ่งท้อถ้ารู้สึกเหนื่อยก็พัก ลุกขึ้นมา อย่ายอมแพ้แล้วก็อดทนกับความลำบาก นี่ฮะอันนี้คือคำคมสำหรับที่ผมเตือนตัวเองเอาไว้นะฮะ นี่ครับพอเปิดมาก็จะเจอ ขาตั้งไม้หนึ่งตัวครับผม นะครับโจ๊กเกอร์ไม่เกี่ยว อันนี้คือกีตาร์โปร่งครับผมผมไปซื้อที่ Music Arm มาครับ ตอนนั้นตั้งแต่ประมาณป.5 ป.6 แล้วครับตอนที่ผมจำได้อันนี้กีตาร์ไฟฟ้าครับ ของยามาฮ่านะฮะ นี่ แล้วข้างบนผมก็จะมีแบบคอร์ดที่ผมแบบพอเล่นได้นะครับแบบ กีตาร์นะฮะที่ผมแบบสามารถจำได้แล้วมันก็ชอบหลุดครับตรงนี้ แล้วผมก็จะเขียนคำเตือนว่าถ้า อยากมาเล่นกีตาร์ผมก็ต้องขออนุญาตผมก่อน นะฮะอะไรประมาณนี้ นะครับผม นี่นะ กีตาร์ไฟฟ้าอันนี้ สีฟ้าแล้วก็จะ ใส่แจ็คอันนี้1 เซนนะฮะ นะครับผม อันนี้1 เซนจริงๆนะครับทุกคน อันนี้คือสายแจ็คที่แบบยาวมากนะครับ5 เซน นะสามารถใส่กับสายสะพายได้ อันนี้คือหน้ากากแมสนะฮะ ช่วงนี้โควิดระบาดผมก็เลยมี2อันแม่งเลยฮะ แล้วตรงนี้ก็ผมเขียนว่ามุมต่อสายแจ็คสายแจ็คคืออันนี้นะฮะ ที่ผมเอาไว้ต่อสำหรับกีตาร์ไฟฟ้าตัวนี้นี่เอง แล้วก็ลำโพงที่เอาไว้ต่อกับ เดี๋ยวผมมีอันนี้ดู อันนี้ครับผมก็จะแบ่ง อุปกรณ์พวก เนี้ยลำโพงไมค์ตัวนี้แหละครับที่มันต่อได้ ที่ผมจำได้นะ นะ ขออนุญาตเก็บแป๊บนึงนะครับผม เสร็จละนะ มันปรับ เสียงสูงได้นะนี่คือปรับเสียงสูง ก็คือแบบปรับแล้วความถี่มันแบบสูงแบบสูงเลยแบบปุ๊บปิดที่สุด อันนี้ก็คือ Echo นะอันสุดท้ายจำได้ ผมไม่อ่านมาแล้ว นะ แล้วก็กีตาร์อีกตัวหนึ่ง นะครับผมไปเจอมาครับสภาพก็ ใช้งานไม่ได้แล้วแต่ผมกำลังเก็บตังค์ซ่อมมันอยู่ครับตอนนี้ นะฮะมันก็ ถ้าซ่อมจริงๆผมคิดว่ามันน่าจะแพงเหมือนกันนะครับ ในขาตั้งใหม่มันก็อย่างนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะขาตั้งใหม่ ปรับได้นะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูอย่างนี้นะครับ เอาผมถือกล้องมือเดียวไง ก็จะประมาณนี้ครับปึ๊บโยกไปโยกมาได้แบบ ข้างบนก็ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้นะแล้วก็ปรับตรงนี้ได้ แบบปรับอันนี้นะ แป๊บนึงนะครับขออนุญาต ได้แล้วผมปรับมือข้างถนัด มันโยกนะฮะจังหวะนี้โอเคครับผม นี่แหละครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็เคลียร์เป็นหลังไมค์นะฮะ ก็นะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆตรง Subscribe นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ